ช่วงนี้เราก็มาติดตามถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะของไทยเรานะคะว่าตอนนี้ดูแล้วว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะรวมไปถึงการที่เราเปิดท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะดึงเม็ดเงินจากเศรษฐกิจการท่องเที่ยวไปดูกันที่ชายแดนจันทบุรีกันค่ะได้มีการระดมฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะถือว่าเป็นเข็มที่สองให้กับกลุ่มแรงงานต่างด้าวและแรงงานไทยนะคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนโมเดลแรงงานสะอาดสร้างเศรษฐกิจชายแดนขานรับการเปิดประเทศ ที่ด่านถาวรบ้านแหลมตำบลเทพนิมิตรอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีนายอเนกเจริญนามรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนนำทีมเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลโป่งน้ำร้อนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลโป่งน้ำร้อนสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะคะถือว่าเป็นเข็มที่สองให้กับกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาและแรงงานคนไทยในพื้นที่นะคะ สองพันเจ็ดร้อย คนเนื่องจากว่าพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนและอำเภอสอยดาวนั้นค่ะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานในการเก็บเกี่ยวลำไยเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจพื้นที่ชายแดนให้เดินต่อไป และแรงงานที่มาฉีดวัคซีนนั้นจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค ในทุกๆเจ็ดวันนะคะตามคำสั่งประกาศจากทางจังหวัดปัจจุบันค่ะมีแรงงานในพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คนได้รับการฉีดวัคซีนแล้วประมาณ หนึ่งหมื่น คนหรือว่าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะอยู่ที่ร้อยละเจ็ดสิบค่ะ
ร้อนสอยดาวเนาะเป็นพื้นที่ที่เราต้องจำมีความจำเป็นที่จะต้องใช้แรงงานชาวกัมพูชาในการที่จะเก็บลำไยนะครับก็มีแรงงานที่เข้ามาอยู่ในพื้นที่เนี่ยค่อนข้างเยอะทั้งที่อยู่ในในลงแล้วก็ในสายเก็บนะครับทีนี้นโยบายของรัฐบาลเองหรือนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขหรือท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับก็มอบหมายนโยบายว่าถ้าเรา ไม่ฉีดกัมพูชาก็จะทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ๆขึ้นมาเช่นสายเก็บหรือในลงลำไยนะครับก็เลยมอบหมายว่าให้เป็นนโยบายว่าให้ฉีดวัคซีนให้ครอบคลุมชาวกัมพูชาเราดำเนินการฉีดมาประมาณเดือนกว่าๆเฉพาะของกัมพูชานะครับเฉพาะในพื้นที่โป่งร้อนเนี่ยเราฉีดประมาณหมื่นโดสแล้วนะครับเข็มหนึ่งประมาณหมื่นโดสในส่วนของแรงงานที่คาดว่าน่าจะอยู่ในโป่งร้อนและสอยดาวเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะครับก็มีบางส่วนที่ฉีดของของสอยดาวนะครับอำเภอสอยดาวก็ดำเนินการฉีดนะครับนั้นก็คาดว่าความครอบคลุมเนี่ยได้ค่อนข้างเยอะนะครับในเรื่องของวัคซีนเนี่ยก็อยากให้นายจ้างที่ยังมี แรงงานที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะสามารถที่จะมาขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งความประสงค์ที่ฉีดวัคซีนซึ่งเราจะนัดฉีดวัคซีนอย่างที่บอกคือวันที่สิบเจ็ดธันวาคมนะครับส่วนเรื่องของการขึ้นทะเบียนก็วันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับก็ให้มาที่ ตลาดนัดบ้านแหลมเนาะเรามีการขึ้นทะเบียนเป็น one stop service นั้นนายจ้างสามารถพาแรงงานมาขึ้นทะเบียนซึ่งไม่ต้องไม่ต้องพาแรงงานไปที่จัดหางานจังหวัดนะครับสามารถมาขึ้นทะเบียนที่นี่ได้เลยก็เป็น one stop service จบที่นี่เลยครับ
ส่วนทางด้านดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนะคะนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีท่านบอกค่ะว่าพื้นที่เศรษฐกิจที่เป็นพื้นที่การระบาดจำเป็นที่จะต้องเร่งแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของปากท้องของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนพ่อค้าแม่ค้านะคะที่ไม่สามารถที่จะหยุดงานได้จำเป็นที่จะต้องเร่งระดมฉีดวัคซีนให้ทั่วถึงและครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายทั้งแรงงานที่เป็นชาวไทยและแรงงานที่มาจากกัมพูชาซึ่งก็ถือว่าเป็นนกลไกหลักที่สำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชายแดนเพื่อเป็นชายแดนสะอาดและแรงงานสะอาดขับเคลื่อนเศรษฐกิจชายแดนขานรับการเปิดประเทศของรัฐบาล
มันก็เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ในแนวทางของพื้นที่ที่ เป็นเป็นพื้นที่ระบาด แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ชายแดน เป็นพื้นที่เศรษฐกิจ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องบอกว่า เป็นเรื่องของกลุ่มของคนไทยด้วย ของคนกัมพูชาด้วย ซึ่งมันตรงกับแนวทางที่เราได้เคยเขียนรูปแบบนี้ แล้วก็หารือกับทางโรงพยาบาลของอำเภอโป่งร้อน ของอำเภอสอยดาว แล้วก็ทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอาจารย์อาจารย์หมอ กับสาธารณสุขอำเภอ แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ว่า ถ้าเราทำให้คนไทยสะอาดเนี่ย แต่แรงงานของเรายังไม่สะอาดเนี่ย มันไม่เกิดประโยชน์เลย มันเหมือนเอาน้ำที่บริสุทธิ์ก็ใส่น้ำแข็งที่ ไม่สะอาดอะยังไงมันก็ไม่สะอาด เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบแล้วก็ทีหลังเนี่ยกรมควบคุมโรค แล้วก็รัฐบาลเองกับทางด้านกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็ความเห็นของอาจารย์หมอหลายๆคนก็บอกว่า เมื่อวัคซีนเรามีก็ต้องฉีดให้กับแรงงานด้วย เพราะว่ามันจะได้สะอาดทั้งระบบ ถ้าจะเปิดประเทศเนี่ยเหนืออื่นใดก็คือแรงงานที่มาสร้างเศรษฐกิจเนี่ยต้องใช้ เมื่อแรงงานที่มาสร้างเศรษฐกิจเขาต้องสะอาดด้วย ถ้าสะอาดทุกอย่างมันสะอาดหมดเนี่ยมันเดินไม่ได้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เข้าโมเดลที่สามที่เราคิดว่า เราต้องฟื้นฟูพื้นที่เศรษฐกิจ และต้องอยู่ร่วมกับโควิดให้ได้
คุณผู้ชมค่ะไปดูฝากฝั่งความรู้สึกของแรงงานกันบ้างนะคะอย่างนางสาวคณาดวนค่ะแรงงานชาวกัมพูชาบอกว่ารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากที่ได้รับการฉีดวัคซีนเพราะว่าจะทำให้ตนนั้นเดินทางได้สะดวกมากยิ่งขึ้นหายกังวลใจนะคะจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เพราะว่าอย่างน้อยก็จะมีภูมิคุ้มกันในร่างกายและที่ตนมารับการฉีดวัคซีนนี้ค่ะก็มาด้วยความสมัครใจอยากที่จะมาฉีดจริงๆไม่ได้มีใครนะคะบังคับให้มาฉีดพร้อมกับขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดหาวัคซีนมาให้บริการกับเธอ
แต่ไม่ใช่คนไทยนะคะเป็นคนกัมพูชาค่ะแต่มาอยู่ประเทศไทยก็ได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ดีใจค่ะขอบคุณมากเลยค่ะฉีดแล้วก็ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงกว่าเก่าค่ะแล้วก็ทำงานอะไรก็สะดวกกว่าเก่าค่ะไปไหนมาไหนก็สะดวกกว่าเก่าค่ะ เดินทางก็ได้สะดวกกว่าเก่าไม่ต้องกังวลอะไรที่เวลาก็ไม่ต้องกลัวเจ้าหน้าที่เขาตรวจว่าเรามีอะไรไหมอะไรเงี้ยค่ะเราเรามีอะไรแล้วเราก็ยื่นเอกสารให้เขาดูค่ะก็จะปลอดภัยค่ะแล้วก็ความสบายใจของเราด้วยค่ะ
ชายแดนจันทบุรีค่ะก็เตรียมนำแรงงานต่างด้าวนะคะเข้าเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยหลังผ่านการพิจารณาจากสบคชุดเล็กรอสบคชุดใหญ่อนุมัติคาดว่าจะนำเข้าได้ต้นเดือนธันวาคมนี้แน่นอนค่ะ ดร.รัฐวิทย์ตั้งเกียรติพัชระนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีค่ะก็ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าการร้องขอแรงงานเก็บลำไยเนื่องจากต้องประสบกับปัญหาการขาดแคลนแรงงานเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยค่ะโดยมีการจัดทำแผนเสนอแนวทางการแก้ไขการบริหารจัดการการนำเข้าแรงงานต่างด้าวเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานภาคเกษตรของจังหวัดจันทบุรีในรูปแบบโป่งน้ำร้อนโมเดลไปยังสบคเพื่อให้พื้นที่เศรษฐกิจชายแดนจันทบุรีสามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจการส่งออกลำไยต่อไปได้แม้ว่าในสถานการณ์โควิด สิบเก้า สร้างชายแดนสะอาดแรงงานสะอาดและลดปัญหาการลักลอบการเข้าประเทศอย่างผิดกฎหมายของแรงงานต่างด้าวขณะนี้ผ่านการอนุมัติจากสบคชุดเล็กแล้วค่ะรอการพิจารณาจากสบคชุดใหญ่ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนี้ซึ่งมีการร้องขอแรงงานไปจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน คนถึง สองหมื่น คนซึ่งก็สอดรับกับความต้องการแรงงานเก็บเกี่ยวลำไยในพื้นที่ค่ะหากว่าผ่านอนุมัติก็คาดว่าต้นเดือนธันวาคมนี้ที่จะมีการทยอยนำแรงงานเข้ามาซึ่งจะอยู่ในช่วงลำไยออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมากของฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตลำไยที่จะมีจำนวนมหาศาลในช่วงเดือนธันวาคมไปจนถึงมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทางด้านนายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีก็ยังได้บอกต่อนะคะว่าแรงงานที่จะนำมาต้องเป็นแรงงานที่มีบัตรรับรองการฉีดวัคซีนสองเข็มหรือว่าหนึ่งเข็มแล้วกรณีวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันต้องมีการตรวจ เอ ที เค หน้าด่านก่อนเข้าสู่การกักตัวอีกเจ็ดวันเมื่อครบเจ็ดวันแล้วจะต้องตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้งหากผลเป็นลบให้นำเข้าสู่กระบวนการตรวจสุขภาพทำบัตรประกันสุขภาพอีกสามเดือนและเข้าสู่กระบวนการขออนุญาตทำงานตามมาตรา หกสิบสี่ ต่อไปนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะไม่สูงมากค่ะเพราะว่าเป็นการนำเข้ามาโดยถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ในส่วนของจังหวัดเราถือว่ามีความพร้อมที่สุดในบรรดาหกจังหวัดที่ขอเรื่องการนำเข้าแรงงาน มีทั้งท่านผู้ว่ารองผู้ว่านายแพทย์สาธารณสุข มีทั้งสาธารณสุขอำเภอมีทั้งโรงพยาบาลมีทั้งตมมีทั้งทหาร และสำคัญที่สุดก็คือมี สมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีซึ่งผมเป็นนายกสมาคมอยู่และก็ภาคเอกชนได้เข้าประชุมทางซูมพร้อมกันหมดเลยทางกระทรวงแรงงานก็ชื่นชมจังหวัดจันทบุรีว่ามีความพร้อม เราก็ได้นำเสนอในเรื่องของความพร้อมสถานที่ความพร้อมที่จะรับแรงงาน และเราก็ขอนำเสนอไปว่าเราขอนำเข้ามาในช่วงเดือนธันวาคมเพราะช่วงเดือนธันวาเนี่ยถือว่าเป็นการพีคที่สุดของการเก็บลำไยเพราะเราเอาเข้ามาในมาตรา หกสิบสี่ นะครับอันนี้ก็ถือว่า ก็เป็นส่วนส่วนโมเดลรูปแบบอื่นเนี่ยทางอาจารย์หมอทางบุคลากรทางการแพทย์ทาง สมาคมการค้าที่เราเป็นแม่แบบที่เขียนโมเดล
นายกสมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรีก็ยังได้บอกต่อนะคะว่าสำหรับแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายที่ทำงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีขณะนี้ครม.ได้มีการอนุมัติให้ขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วค่ะโดยจะเปิด One Stop Service จนครบทุกกระบวนการที่เดียวอำนวยความสะดวกให้แบบครบวงจรณอาคารชั่วคราวตลาดบ้านแหลมอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีค่ะในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นโดยมีอายุการทำงานได้ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นการอนุมัติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของสบคชุดใหญ่บอกว่าไฟเขียวนะคะให้นำเข้าแรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายทั้งนี้ก็เพื่อที่จะหวังว่าเป็นการตัดตอนในส่วนของแรงงานเถื่อนนะคะที่ยังคงมีการลักลอบข้ามชายแดนมาถึงแม้ว่าไทยเราเองจะพยายามแก้ไขปัญหาด้วยการดึงเอาแรงงานที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนยังไม่ได้เข้าระบบนั้นขึ้นมาอย่างถูกกฎหมายนะคะแต่ว่าในส่วนนี้สบคเองก็ระบุนะคะว่าการนำเข้ามานั้นจะต้องเข้ามาอย่างถูกกฎหมาย
อืม ค่ะ
แปด ขั้นตอนด้วยกันก็เป็นไปตามที่สบคชุดเล็กเสนอนะคะว่าธันวาคมนี้ก็จะมีแรงงานนั้นเข้ามาโดยก่อนหน้านี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานท่านก็มารับทราบถึงปัญหาในพื้นที่นะคะว่าจันทบุรีนั้นยังคงต้องการแรงงานภาคการเกษตรเข้ามาเก็บเกี่ยวลำไยอีกค่อนข้างมากนะคะก็ถือว่าอาจจะตอบโจทย์เรื่องตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะคะเราก็จะติดตามเรื่องนี้มาให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอย่างต่อเนื่องไปดูเรื่องของการเปิดเมืองการจัดกิจกรรมงานอีเวนต์ต่างๆกันบ้างนะคะที่ฉะเชิงเทราค่ะได้มีการวางมาตรการเข้มนะคะเพื่อป้องกันควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด
อืม ค่ะ อืม อืม
สิบเก้า ภายใต้มาตรการโควิดฟรีอีเวนต์นะคะในงานนมัสการหลวงพ่อโสธร นายไมตรีไตรติลานันท์นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราท่านได้ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อติดตามผลการดำเนินงานของการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งสรุปถึงผลการฉีดวัคซีนในพื้นที่โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนมาจนถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะรวมฉีดไปแล้ว หนึ่งล้านสองหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า โดสแบ่งเป็นเข็มหนึ่งเนี่ย ห้าแสนห้าห มื่นหกพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดส หรือว่าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนเข็มที่สองนะคะฉีดไปแล้ว สี่แสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยสามสิบเอ็ด โดส คิดอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เข็มที่สามค่ะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่ โดส อยู่ที่ สองจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทางจังหวัดเองนะคะตอนนี้ก็เร่งฉีดเชิงรุกนำเข็มนะคะเข้าไปหาแขนเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้ได้มากที่สุดค่ะ หลังจากนั้นนะคะที่ศาลากลางจังหวัดฉะเชิงเทราสาธารณสุขจังหวัดฉะเชิงเทราเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพุทธโสธรโรงพยาบาลวัดสมานรัตนารามและอสมลงพื้นที่ไปค่ะตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เชิงรุกนะคะด้วยการใช้ เอ ที เค ตรวจให้กับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้ากว่า ห้าร้อย คนที่จะเข้ามาขายของภายในงานนมัสการหลวงพ่อโสธรและงานประจำปีก็งานนี้ค่ะเขากำหนดว่าจะต้องมีการกำหนดมาตรการโควิด free event ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าที่จะเข้าไปขายของในงานนั้นจะต้องฉีดวัคซีนให้ครบและก็จะต้องมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และหลังจากงานเสร็จสิ้นผ่านไป ห้า วันนะคะทั้งหมดนี้จะต้องกลับมาตรวจ เอ ที เค อีกรอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันผู้เข้าร่วมงานนะคะก็จะต้องฉีดวัคซีนและก็ผ่านจุดคัดกรองค่ะ
อันนี้ถือว่าก็จะได้ปลอดภัยนะคะทั้งผู้ที่มาเที่ยวงานด้วย
ค่ะ ใช่
อืมดีเลยทีเดียวค่ะพาไปในเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะพาไปตราดค่ะท่องเที่ยวตราดค่ะตอนนี้ก็มีการเคาะโปร สิบเอ็ด สิบเอ็ด ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตามโครงการท่องเที่ยวรูปแบบพิเศษเกาะช้างโมเดล Together มาตราดง่ายนิดเดียวเที่ยวให้สง่าค่ะ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็ได้เปิดโครงการท่องเที่ยวรูปแบบพิเศษเกาะช้าง Together มาตราดง่ายนิดเดียวเที่ยวสง่าดได้มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขาย สิบเอ็ด สิบเอ็ด ค่ะที่ททท.สำนักงานตราดสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดตราดสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราดและสมาคมโรงแรมรีสอร์ทจังหวัดตราดได้ร่วมกันจัดขึ้นนะคะ พร้อมทั้งได้มอบประกาศนียบัตรสถานประกอบการท่องเที่ยวที่ได้รับมาตรฐานชาพลัส จำนวน แปดสิบเอ็ด ราย ณ บริเวณศาลเจ้าพ่อเกาะช้าง ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราดค่ะ สำหรับโครงการท่องเที่ยวรูปแบบพิเศษเกาะช้าง Together มาตราดง่ายนิดเดียวเที่ยวให้สง่าดเป็นการส่งเสริมและก็สนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเกาะช้าง โดยนักท่องเที่ยวค่ะสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวยังจังหวัดตราดได้ง่ายๆเพียงท่านแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนผลการตรวจ เอ ที เค หรือ พี ที ซี พี อาร์ ทั้งนี้นะคะมาตรฐานในเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่ท่องเที่ยวของจังหวัดก็คือสนับสนุนให้ผู้ประกอบการดำเนินการตามมาตรฐานชาและชาพลัสที่สำคัญประชาชนในเกาะช้างต้องได้รับวัคซีนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นายศักดิ์สิทธิ์มุ่งการ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดได้บอกว่าได้มีการจัดทำแคมเปญ สิบเอ็ดสิบเอ็ด
วันนี้เราได้เปิดโครงการสิบเอ็ด
โดยเมื่อนักท่องเที่ยวจองเข้าที่พักหนึ่งคืน
ซื้อ หนึ่งคืน
จะได้เพิ่มฟรีอีกหนึ่งคืนค่ะสำหรับผู้ที่สั่งจองในวัน
ค่ะ
ระยะเวลา
ที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาและก็จะได้ใช้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยค่ะ
อือหือเป็น
วันนี้เราได้เปิดโครงการ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับ ซื้อหนึ่งคืนพักเพิ่มอีกหนึ่งคืนนะครับ ระยะเวลาในการ จองคือภายในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เท่านั้นนะครับ จากเวลาตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาวันนี้ครับครับ ก็ เชิญชวนทุกท่านนะครับ เข้ามาเที่ยวจังหวัดตราดนะครับ ตราดมีอะไร ที่วิเศษ สนุกสนาน มีบรรยากาศที่สดชื่นนะครับ
ดีนะคะ
โปรเมื่อวาน สิบเอ็ด สิบเอ็ดพลาดไหมล่ะ
ใช่ค่ะอืม
เราพลาดนะ
พลาดค่ะไม่ทันได้จอง
เราไม่ได้ เราไม่ได้ใช้นะคะ แต่ว่ายินดีกับคนที่เข้าไปจองด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
จองหนึ่งคืนได้ฟรีอีกหนึ่งคืนแม่โปรคุ้มจริงๆนะคะ
นะ ใช่ค่ะ
ส่วนทางด้านพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีค่ะ ร่วมกับชมรมบิสคับแห่งประเทศไทยนะคะ เปิดร้านบิสช็อปแหล่งรวบรวมแล้วก็กระจายสินค้า ศูนย์กลางภาคตะวันออกนะคะ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดจันทบุรี นายสุธีทองแย้ม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ส่วนราชการผู้แทนองค์กรภาคเอกชน เครือข่ายธุรกิจบิสคับประเทศไทยทั้ง แปด จังหวัดนะคะ คือชลบุรี ระยอง ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี นครนายก สระแก้ว ร่วมเป็นเกียรติแล้วก็ให้กำลังใจแก่ผู้ประกอบการธุรกิจชมรมบิสคับที่เปิดร้านบิสช็อปเป็นแหล่งกระจายสินค้าในภาคตะวันออก ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ส่งเสริมผู้ประกอบธุรกิจรายย่อย ทั้งการขายตรงและขายออนไลน์สู้กับภัยโควิด สิบเก้า ทางด้านคุณนครบุตรดีวงศ์นะคะพาณิชย์จังหวัดจันทบุรีบอกว่าเครือข่ายธุรกิจบิสคับนั้นก็คือการรวมกลุ่มของผู้ประกอบการธุรกิจเพื่อที่จะมาพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแก้ปัญหาและพัฒนาธุรกิจในพื้นที่และอย่างน้อยก็จะเป็นเวทีในการเชื่อมโยงแบ่งปันองค์ความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ความคิดเห็นการแก้ไขปัญหาและการพัฒนาธุรกิจให้สอดคล้องและตรงกับศักยภาพของแต่ละพื้นที่โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ก็มีแนวคิดในการที่จะพัฒนาธุรกิจในท้องถิ่นให้เข้มแข็งจึงได้จัดตั้งเครือข่ายธุรกิจบิสคับระดับจังหวัดขึ้นและการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้เองค่ะกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็มีแนวทางที่จะให้เกิดร้านค้าหรือว่าศูนย์กลางของสมาชิกในพื้นที่แต่ละจังหวัดในนามของบิสช็อปและสมาชิกเครือข่ายธุรกิจบิสคับจังหวัดจันทบุรีต้องชื่นชมนะคะเพราะว่าท่านเสียสละพื้นที่ส่วนตัวบางส่วนนะคะมาเป็นพื้นที่ส่วนรวมขับเคลื่อนเศรษฐกิจของจังหวัดให้ก้าวพ้นวิกฤตนี้ค่ะ
ก็อยู่ที่ขนส่งนะคะท่านใดที่จะกลับบ้านไปต่างจังหวัดนะคะแวะซื้อก่อนได้
ของฝาก
ของฝากรวมหมดทุกอย่างกันเลยด้วยค่ะ ไปดูความเป็นธรรมชาติของต้นโพต้นไทรซึ่งมีอายุเกือบร้อยปีกันบ้างค่ะด้วยกาลเวลาที่ยาวนานนะคะก็ทำให้รากเนี่ยเกาะติดห่อหุ้มกับไหโบราณนับร้อยลูกด้วยกันค่ะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นรากโพรากไทรชอนชัยบีบรัดห่อหุ้มไหโบราณที่อดีตได้ใช้เป็นไหใส่ของหมักของดองอายุเกือบร้อยปีค่ะไปเที่ยวชมได้นะคะที่วัดอุบลวนารามตำบลศรีสุราษฎร์อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะซึ่งวัดค่ะได้ติดกับริมคลองดำเนินสะดวกมีธรรมชาติที่ร่มรื่นและก็สามารถสัญจรได้ทั้งรถยนต์และก็ทางเรือด้วยนะคะโดยริมคลองมีศาลาประดิษฐานหลวงพ่อแดงและพระพุทธรูปอีกหลายองค์ซึ่งก็มีชาวบ้านมากราบไหว้บูชาโดยบริเวณข้างวัดค่ะจะพบกับความแปลกของต้นโพและต้นรากไทรซึ่งเป็นต้นที่ขนาดใหญ่รากขนาดใหญ่นะคะอายุเนี่ยราวเกือบร้อยปีที่ขึ้นอยู่ด้วยกันบริเวณโคนต้นค่ะมีไหโบราณที่สมัยก่อนใช้หมักของดองในอดีตวางเรียงซ้อนกันเป็นแถวยาวสูงหลายร้อยใบรากของต้นโพต้นไทรซึ่งมีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่ยึดติดเกาะอยู่นะคะแล้วก็ได้ชอนชัยไปตามซอกจนได้ห่อหุ้มไปในไหไปที่บริเวณรอบไหโบราณแทบทั้งหมดค่ะแล้วก็ยังพบว่ามีการก่อสร้างพระพุทธฉายฉายประดิษฐานที่มีอายุหลายสิบปีเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวบ้านที่นิยมมากราบสักการะขอพรด้วยค่ะ
ค่ะใครชื่นชอบของเก่าก็ไปดูกันได้นะคะส่วนใครที่ชอบสัตว์ปุ๊กพาไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวไปร้องเพลง
อืม
Happy Birthday ด้วยกันนะคะเพราะว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะเขามีการจัดกิจกรรมฉลองวันเกิดนะคะให้กับเจ้าซูดี้ค่ะแรดขาวอายุครบ
อ่าค่ะ
สิบเจ็ด ปีนะคะเป็นหนุ่มกำลังดีเลยทีเดียวนะคะเนื้อหอมเพราะว่าเป็นเพศผู้ตัวเดียวแห่งสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวที่ชลบุรีนะคะคุณเทวินรัตนวงศ์สวัสดิ์ผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียวบอกว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะได้จัดกิจกรรมฉลองวันเกิดให้กับเจ้าซูดี้แรดขาวนะคะที่เกิดในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนเมื่อวานนี้ก็ครบไปนะคะหมาดๆไว้ สิบเจ็ด ปีค่ะเจ้าซูดี้แรดขาวตัวนี้นะคะเขาบอกว่าเนื้อหอมเพราะว่ามีเพียงแค่ตัวเดียวในสวนสัตว์ค่ะแล้วก็มีการจัดเค้กก้อนใหญ่สุดพิเศษเค้กเนี่ยเขาจะทำมาจากหญ้าสดแตงโมแครอทฟักทองกล้วยนะคะถือว่าเป็นที่ชื่นชอบของเขาแหละค่ะและทุกคนทำอะไรไหมคะร้องเพลง Happy Birthday ให้กับเจ้าซูดี้ค่ะแหมสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะไม่ใช่เจ้าซูดี้นะคะแต่ว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาพบเจอทีนี้เจ้าซูดี้ค่ะวัย
ค่ะ
สิบเจ็ด ปีนั้นมีความน่ารักนะคะไม่ดุร้ายถือว่าเป็นแรดหนุ่มเนื้อหอมนะคะเพราะว่ามีสาวๆอยู่ในครอบครองถึงสามตัวเจ้าซูดี้นะคะสัญชาติสิงคโปร์ย้ายมาอยู่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตามแผนแลกเปลี่ยนสัตว์ระหว่างสวนสัตว์ซึ่งการอนุรักษ์และพัฒนาสายพันธุ์สัตว์ป่าระหว่างสวนสัตว์ไทยกับสวนสัตว์ของสิงคโปร์